สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับชีวิตของคนเป็นหัวหน้าครอบครัว
ครับ
นะเราคิดว่าเราไม่อยากฝังตัวกับอะไรที่ทำแล้วรู้สึกมัน
ใช่ครับ
ไม่มีอนาคต
ครับต้องรีบถอนเลยอาจารย์
เรียกว่าถอนตัวจากธุรกิจรับส่งน้ำมันแต่โชคดีไม่บาดเจ็บมากเพราะว่าเฒ่าแก่ที่เป็นนายจ้างของเราเขาเห็นความขยันของเราก็เลยเอาเงินส่วนตัวไปโปะกับรถ
ครับ ครับ ครับ
และให้เราผ่อนกับเขาแบบไม่มีดอก
ผ่อน ไม่มีดอกเบี้ยครับ
แต่ว่าในที่สุดพอเราถอยจากกิจการนี้ปั๊บกิจการเสื้อผ้าล่ะ
ครับ ก็เลิกครับอาจารย์เลิกเหมือนกันเลิกด้วยครับเพราะว่า
เลิกด้วย ทำไมถึงมาเลิกกิจการเสื้อผ้า
โรงหนังผึ้งหลวงก็ปิดลงครับอาจารย์
ครับ
โรงหนังผึ้งคนก็ไม่มีละเท่านั้นนะ
ครับ
สาวโรงงานแทน เมื่อก่อนจะไปเดินซื้อของเดินดูภาพยนตร์นะก็ไม่มีแล้ว ค้าขายก็ไม่ดีครับ
ครับ
ก็ปิดตัวลงไปแล้วก็ได้เสื้อผ้ามากองใหญ่เลยครับอาจารย์ตอนนี้
ครับ ครับ
ครับมันเป็นทุน
ทุนอยู่ในเสื้อผ้านั้นแหละ
ใช่ครับ
จัดการยังไงฮะกับเสื้อผ้ากองใหญ่ขนาดนั้น
ก็จัดการเลยครับใส่รถแล้วก็ไป ขายแบบลดราคาที่ต่างจังหวัด
เอาทุนคืน
ใช่ครับก็ให้ญาติญาติช่วยซื้อนะครับ
ฮะ อ่า
ก็ได้ทุนมาบ้างครับ
หมดไหม
ก็ถึงกับไม่หมดแจกบ้างก็มีครับอาจารย์
<laughs> แต่อย่างน้อยก็ดีกว่ามันกองเป็นกองเป็นกองเสื้อผ้า
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์
ฮะ
ครับ
ในที่สุดเราก็เคลียร์ไป2กิจการแล้วนะ
ครับ
วิ่งรถน้ำมัน
ครับ
กับเสื้อผ้าที่หน้าโรงหนังผึ้งหลวง
ครับ ครับ
พอเราเคลียร์ไป2อย่างนี้บอกตามตรงรายได้เราหายอ่ะ
ใช่ครับ
ไป 2ทาง
ครับ
ชีวิตคนเคยมีรายได้เข้ามาแต่อยู่ดีมันหายไป2ทาง2อันในตอนหยุดทำเนี่ยรายได้มันหายไปประมาณเท่าไหร่
เดือนหนึ่งก็ ต้องบอกว่าเยอะเหมือนกันนะอาจารย์นะ
ฮะ
แต่ว่าถามว่ารายได้ตรงนั้นหายไปก็จริงแต่เราไม่มีรายจ่ายอาจารย์ครับไม่มีรายจ่ายอะไรที่เพิ่มไปมากกว่านั้น
อ่า ชีวิตของคนที่เป็นหัวก้าวหน้าแบบนี้
ครับ
ก็ไม่หยุดอยู่เฉยๆเห็นว่าหาทางออกด้วยการให้ภรรยา
ใช่ครับ ครับ
ไปทำงานประจำครับ
ไปทำงานประจำก่อนครับ อ่า
ภรรยาไปทำงานประจำเนี่ยเพราะว่าเราหยุดไป2กิจการใช่ไหม
เออ ครับครับใช่
ในที่สุดภรรยาไปทำอะไรฮะ
ไปทำเกี่ยวกับจิวเวลรี่ครับ
อ๋อ
ครับ
ชีวิตช่วงนั้นก็มีรายได้2คนแล้ว
ครับ
แต่จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเพราะภรรยาไปทำงานประจำนี่แหละ
ครับ ครับ
ยังไงครับ
ก็ไปเจอกับธุรกิจ Giffarine ซึ่ง upline คุณวิชัยมั่นทรัพย์เนี่ย
ครับ
เขาแนะนำภรรยานะครับให้สมัครนะแต่จริงๆภรรยาผมเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเรื่องธุรกิจหรอกครับ
อืม ครับ
แต่ upline เนี่ย เขาให้สมัครซื้อสินค้าใช้นะครับ
ครับ
จุดเปลี่ยนก็คือว่า ผมไม่ได้สนใจธุรกิจนี้เลย
ครับ
นะ Giffarine ผมไม่ได้สนใจเลยเพราะอะไรครับผมเคยทำธุรกิจต่างชาติผมมามองว่ามันก็คงเหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> ครับ
นะครับอย่างสาธิตสินค้าก็ชงชงคนคนคงเหมือนกันครับผมก็ปิดใจตั้งแต่ที่ผมทำธุรกิจต่างชาติมานะผมไม่ได้สนใจ แต่ผมก็ยังใช้สินค้า Giffarine เพราะผมชอบ
ครับ
สินค้า Giffarine ภรรยาเป็นคนซื้อนะผมก็ใช้นะครับผมก็ใช้แต่ผมมาสังเกตว่า วันนี้ซื้อ Giffarine นะครับ 1,000 บาท อยู่ตำแหน่ง Bronze Star 10% ได้คืน100 บาท
ครับ
นะถ้าซื้อ 2,000 บาทก็คืน200 บาทในตำแหน่ง Bronze Star ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ผมมองว่าย้อนกลับไปที่ผมเคยทำธุรกิจต่างชาตินะครับ ถ้าซื้อสินค้าประมาณนี้จะไม่ได้อะไรเลย
อืม
จะไม่ได้อะไรเลยนะครับตอนนี้ภรรยาคุณวิชัยเนี่ย
ครับ
ก็ เข้ามาหาผมที่บ้านเพราะเขารู้ว่ายังไงภรรยาผมเนี่ยนะก็ไม่ทำหรอกธุรกิจนี้ตัวที่คนที่จะทำก็คือตัวผมเนี่ยถ้าเขามองเห็นโอกาส
อา คือเขามองเห็นแล้วว่า
ครับ
คุณสมเกียรติน่าจะมีศักยภาพที่ทำได้เขาบอกว่าภรรยาสมัครก็ซื้อใช้ก็ไม่เป็นไรแต่อยากคุยกับสามีหน่อย
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
อา
ใช่แต่ผมก็ไม่เปิดใจแล้วครับอาจารย์
ครับ
ครับก็ เล่นอยู่นานเหมือนกันครับอย่างหมวดหินอาจารย์ปนัดดาอย่างเงี้ย
ครับ ก็มาคุย
ก็มาคุยครับ
ก็ไม่เปิดใจ
ไม่เปิดใจครับ
ครับถามจริงๆว่าในใจตอนนั้นเนี่ยเหตุผลลึกๆเนี่ย
ครับ เหตุผลลึกๆใช่ไหมอาจารย์ครับ
ทั้งๆที่ยังไม่ได้ลองทำแต่กลับปฏิเสธไปแล้วเพราะ
ใช่ครับ นั่นเลยสิครับ
กลัวหรือเปล่าหรือว่ายังไง
คือผมคิดไปเองมากกว่าครับอาจารย์
อ๋อครับ
คิดไปเองแล้วก็ไม่ยอมไปเรียนรู้
ครับ ครับ
นะฮะ หมวดหินก็มาเฝ้าอยู่อาทิตย์หนึ่งท่านจะมาหาผมประมาณสัก2 ครั้งได้
อือฮึ
นะนั่งคุยกันนั่งกิน นะครับนั่งกินกันคุยกันแต่ก็ ปิดใจนะไม่ได้เปิดใจอะไร
ครับ
จนคุณฝนทองนะครับ บอกว่ารู้จักใครไหมล่ะลองแนะนำให้พี่ก็ได้
อืม อืม
นะผมก็แนะนำพอดีหลานมาจากต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
มาทำงานกรุงเทพนะก็เลยแนะนำเดี๋ยว
ครับ
แนะนำให้รู้จักกับป้าฝนนะป้าฝนทองนะครับเขาบอกเขาชวนไปอินทราแล้วหลานจะไปอินทรานะครับแล้วคนเป็นน้าจะต้องพาไปด้วยใช่ไหมครับก็ต้องไป
ครับ อา ครับ อืม ครับ
มานั่งฟังคุณหมอต้อยครับ สิ่งที่เรา ปฏิเสธมาตลอดเวลาจริงๆมันไม่ใช่ครับ
ครับ
นะ มาคิดได้ว่าธุรกิจนี้มันดีนะครับซึ่งคุณหมอมีแนวคิดที่แตกต่างกับขายตรงอื่นๆเลย
ครับ
นะครับก็เลย ตัดสินใจนะครับแต่ก็ไม่ 100% นะอาจารย์ครับไม่ 100% นะครับ upline ชวนไปไหนก็บอก
แต่ใจเริ่มเปิดบ้างแล้วล่ะ
ใจเริ่มเปิดแล้วครับใจเริ่มเปิดเริ่มชวนคน
ใจเริ่มเปิดบ้างแล้ว ครับ
นะแต่ก็ไม่เต็มร้อยนะครับเริ่มชวนคนเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยค่อนข้างจะประสบความสำเร็จช้ากว่าคนอื่นๆนะเพราะ
อืมครับ
อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละครับอยู่ที่ตัวเรานะครับ
ครับ พอเราเริ่มต้นชวนคนแต่เป้าหมายไม่แรง
ครับ ไม่มีครับไม่มีเป้าหมายเลย
แล้วก็ เรียกว่าทำไปงั้นล่ะ
ใช่
แต่ว่าไม่ได้ขัดและ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้รู้สึกแอนตี้แต่ทำแบบไม่มีความหวัง
ครับ ไม่มีความหวังครับอาจารย์
เออใช้คำว่า
ใช่
ยอมทำแต่ทำแบบไม่มีความหวัง
ครับ
แล้วอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนทำให้เราลุกขึ้นมาคิดว่าอยากจะทำมันจริงๆจัง
ครับหลังจากที่ขึ้น Gold Star ครับอาจารย์มันจะมีสะสมแต้มรับโบนัส
ๆครับ
60,000 ใช่ไหมครับ
ครับ
รับโบนัส 60,000 ผมได้โบนัส 60,000 นะครับเสร็จแล้วรายได้ของผมเนี่ย 15,000ครับตอนนั้นครับ
ครับ
Gold Star นะครับ
ครับ
ผมกลับมาเทียบกับรายได้ของผมที่ทำงานจิวเวลรี่นะครับ 12,500 บาท
อืม
แต่มันแซงไปแล้วครับ
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจแล้วครับตอนนี้ผมก็เลยลาออกจากงานประจำ
ครับ
มาทำธุรกิจ Giffarine เต็มเวลา
โอ้การลาออกนี่เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
ครับผม
ภรรยาเขาว่าไงฮะ
ภรรยาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาผมว่ายังไงเขาก็ว่าอย่างนั้นแหละครับภรรยาผม
อาแล้วภรรยาเองตอนที่สมัครไว้ซื้อสินค้าใช้เฉยๆเนี่ย
ครับ
อารมณ์ภรรยาที่อยากจะลุกขึ้นมาทำธุรกิจเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมๆกับคุณสมเกียรติไหม
ไม่เลยครับไม่เลยครับ
ไม่เลยเขายังคงเฉยๆอยู่แต่พอคุณสมเกียรติบอกฉันจะลาออกแล้วนะจะมาทำ
นะครับ เฉยเฉย เออ
Giffarine แล้วฉันรู้สึกรายได้มันแซงเงินเดือนประจำเนี่ย
ครับ ครับ
ภรรยาก็ตามใจอีก
ไม่เป็นไรครับ
ครับแล้วเขามาเริ่มช่วยคุณสมเกียรติตอนไหนอะภรรยา
ครับ ก็ช่วงที่มองเห็นรายได้นะฮะช่วงที่มองเห็นรายได้แต่ก็ยังไม่
อืม
100% นะครับยังไม่
ครับ
100%
คือคนที่มีความสามารถ
ครับ
ถนัดงานพวกนี้น่าจะเป็นคุณสมเกียรติมากกว่า
ใช่ใช่ครับใช่
นะครับเขาก็เริ่มมองเห็นว่าคุณสมเกียรติทำได้เขาก็ปล่อย
อ่า
แปลว่าตัวเขาก็ต้องทำงานประจำไป
ครับ
แต่ก็ช่วยทำกิฟฟารีนในช่วงเริ่มต้นด้วย
ช่วยครับช่วยช่วย ใช่ครับใช่ครับ
ครับพอมาทำจริงๆจังๆเรียกว่าทำเต็มเวลา
ครับ
เรามองเห็นอะไรบ้างในธุรกิจของ Giffarine ฮะ
คือ
หลังจากที่เราตัดสินใจ เขาเรียกว่าทุบหม้อข้าวแล้วนะ
ใช่ครับ
เหลืออาชีพเดียวแล้วตอนนี้จากเดิมเป็นคนทำหลายๆอย่าง
ครับ ช่วงนั้นผมเรียนรู้หนักเลยอาจารย์นะ
ครับ
Coaching Flow นะครับเปิด ผมเกาะติด upline นะครับ Coaching Flow ที่ศูนย์พระประแดงนะครับผมไปเรียนรู้ตรงนั้น
ครับ
นะเขาบอกว่าการที่จะทำอะไรกันแล้วแต่การที่จะชวนคนนะต้องเรียนรู้ให้หนักเลย
ครับ
นะก่อนที่จะชวนคนบางครั้งชวนคนมาได้เยอะๆนะชวนคนมาได้เยอะแล้วไม่มีความรู้
อืม
มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะ ไปบริหารคนเหล่านั้น
ครับ
นะผมก็เรียนรู้หลังจากที่คุณเรียนรู้นะครับ คือต้องทำให้ตัวเองสำเร็จก่อน
ครับ
นะวันนี้เรายังสร้างทีมไม่ได้นะอาจารย์นะ
ครับ
ยังไม่มีใครตามเรามาเลยนะครับ มีแข่งขันแฟนตาซิกใช่ไหมครับผมแข่งกับตัวเองครับผมแข่งกับตัวเอง
อืม ตอนนั้นไปประเทศอะไรฮะ
ฮ่องกงครับ
ฮ่องกง
ฮ่องกงครับ
ครับ
ฮ่องกง
ก็เลยคิดว่าวิธีการที่เราจะสร้างเป้าหมาย
ครับ
ก็คือการทำกับตัวเองคนเดียวก่อน
ให้สำเร็จก่อนครับ
ให้สำเร็จก่อน
ครับให้สำเร็จก่อน
และเดี๋ยวถึงเวลาเราค่อยเอาสิ่งเหล่านี้ไปกระตุ้นทีมงานอีกที
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อว่าหลังจากที่เขามีแนวคิดว่าเขาต้องทำความสำเร็จของตัวเองให้เป็นตัวอย่างหลังจากนั้นจะเริ่มไปเทรนทีมงานแล้วเนี่ยเขามีวิธีการสร้างทีมอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราช่วงหน้าเรามาคุยกับคุณสมเกียรติกันต่อนะครับ
ครับ ธุรกิจที่ผ่านมาผมว่ามันมีความเสี่ยงกว่ามาก
อืม
เสี่ยงกว่าเยอะเลยนะครับ
ครับ
กับธุรกิจ Giffarine นะครับผมจะบอกกับทีมงานเสมอว่าวันนี้นะเวลาไปเปิดใจกับผู้มุ่งหวังนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับ ทุกอย่างเราไม่ต้องลงทุนนะครับเราเป็นบริษัทลูกเป็นบริษัทลูก Giffarine เป็นบริษัทแม่นะครับ
ครับ
ศูนย์100กว่าสาขาทั่วประเทศไทยบริษัทแม่เป็นคนลงทุนให้เราหมดเลย
ครับ
นะครับสินค้า 2,000 กว่ารายการ บริษัทแม่ลงทุนให้เราเลยโรงงานก็ไม่ต้องสร้าง
ครับ
นะครับบริษัทแม่ลงทุนให้หมดเลย